ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมาเลือกซื้อเลือกชมงัวไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นงัวราคาย่อมเยาแล้วก็บริการส่งฟรี200กิโลเมตรแรกเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจาก200กิโลเมตรทางช่องก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศละ ว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมัก พูดคุยกันลงตัวครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไปก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับมาเมืองชุดที่หนึ่งครับพี่น้องครับเป็นชุด งัวไทยพื้นบ้านเฮาครับไทยกายครับพี่น้องครับไทยพื้นบ้าน แม่สดๆทั้งสองแม่ นี่แม่แรกครับแม่ลูกผู้ นี่ครับ ลูกตัวที่สองนี่ครับพี่น้องครับอายุ3 เดือน แม่นี่ รุ่นทองทุกโคมครับเพราะว่างัวมันนี่ออกได้เดือนหนึงนี่กลับสัตว์เลยครับพี่น้องครับพอมีพอคุ้มเลยครับ ความสูงแม่ก็บ่ได้สูงหลายครับสูงเมตร20บวกลบประมาณนี้นะครับพี่น้องครับแม่อ้วนๆลูกอ้วนๆซื้อซีท่านอาจสิได้หกก็ได้เอาไปรุ่นเอาครับในราคา 23,000 บาทเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาละ จับคู่กับแม่นี่แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่ก็120เช่นกันครับพี่น้องครับ แม่นี่เจ้าของเก่าเราบอกว่าทับได้ 3-4 เดือนเหมือนกันครับพอลูกไส้เราตัวใหญ่ครับตัว5-6 เดือนแล้วครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาไปรุ่นเอาครับผมบ่ได้การันตีให้ว่ามันสิติดหรือบ่ติดครับนี่ครับในราคา 23,000 บาทนะครับ สนใจก็โทร ตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ฝากเบอร์ที่หนึ่งครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยครับพี่น้องครับ กับพ่อเมืองอยู่หรอครับพี่น้องครับงัวไทยพื้นบ้านครับ ผ่านไปชุดที่หนึ่งครับ วันนี้เมืองชุดที่สอง เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่สูง125บวกแน่นะครับ ลูกไส้ อายุ จะเข้า3 เดือนนี่ลูกตัวขาวนี่ครับ เมืองกันครับพี่น้อง อันนี้นะครับตัวลูกเพิ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี นี่ครับแม่ทับยังท่านได้ผ่านรอบเลยครับที่เจ้าของเก่าแจ้งมาเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับนี่ตัวแม่เพิ่น นี่ก็ไทยพื้นบ้านเงื่อนแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่สองนี่ก็ไป13,500 บาทครับโคมนี่ครับพี่น้องครับ ขายตามเจตตาม อันนี้งัวครับพี่น้องครับตามเจตตามความสดของงัว วันนี้มังชุดที่สี่ครับผู้ใดหาแม่เล่ลูกบีบเลือดสูง เลี้ยงแล้วก็แม่ทับ พอบิ๊กแบ็กพารอบได้2 เดือนลูกสาวอยู่4 เดือนกว่านะครับ นี่ครับทับแท้ใบหลอดครบครับพี่น้องครับแม่สูง130บวกลบ2เป็นงัวลูกแรก นี่อันนี้ขายสายเลือดนะครับแม่ยาวๆครับปกติงัวเล็กก็สูงอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ได้เงาครับ เลือดเล่ก็ถือว่าสูงอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่น ลูกบีมาเตอร์นี่ครับ ลูกสาวก็ถือว่าเลือดสูงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ พ่อมึงอยู่ครับสายพัฒนาสายเนื้อเนาะครับพี่น้องครับ โคมนี่ ซื้อสองท่านอาจสิได้สามนะครับ ครับเจ้าบิ๊กแบกไว้เป็นงัว แบงกัด มีใบหลอดครบครับพี่น้องครับในราคา เอาไป 22,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับเพิ่นก็ต่อมาหลายครับหมู่บ้านครับ ผมลดให้ได้ซ้ำนี้อีหลีครับพี่น้องครับสามารถรับเองผมลดลงให้ได้อีกครับพี่น้องครับให้เห็นใจเขานำครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองชุดที่4ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหา งัวบามันไทยไงเลี้ยงครับเป็นแม่ลูกงัวลูกแรกแม่140บวก แม่บดครบเครื่องหางลำลามครับพี่น้องครับลูกไส้อายุสิเข่าเดือนลูกไส้เป็นพอได้ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น นมแม่ดีเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดหา ร้อยนี่เลี้ยงนะครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ เอาไป 24,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับขายราคางัวทองเลยครับ เพราะว่างัวทองเกณฑ์นี่ก็ขายอยู่ราคานี่ครับพี่น้องครับอันนี้ได้ลูกแล้วบ่ต้องรุ่นครับพี่น้องครับ ในกรณีพ่อแม่พี่น้องเอาหลายโตหลายโคมขึ้น ผมก็มีส่วนลดให้ครับพี่น้องครับ ก็พูดคุยกันได้ถ้าเอาหลายโตหลายโคมขึ้นครับก็เว้ากันตามความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับ เขาก็อัปโหลดลงให้มึงเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เพื่อพ่อผู้มัก ครับกินยาดีครับหน้าเขาดี อันนี้ครับฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ